สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าทึ่งจากประเทศญี่ปุ่นมาเล่าสู่กันฟังครับ เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เชฟหนุ่มชาวญี่ปุ่นผู้ใช้ชื่อว่าโทนิวโอจิซอย ได้เผยเรื่องราวส่วนตัวที่ทำให้หลายคนตกใจและสนใจไปพร้อมๆกัน โทนิวเปิดเผยว่าเขาโอเคกับการที่ภรรยาของเขามีแฟน และไม่เพียงแค่นั้น เขายังอนุญาตให้แฟนของภรรยามาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันอีกด้วย เรื่องมีอยู่ว่าภรรยาของโทนิวเพิ่งกลับจากการเรียนต่อที่ต่างประเทศ และไม่ได้กลับมาคนเดียว เธอพาแฟนหนุ่มมาด้วย ซึ่งเป็นหนุ่มญี่ปุ่นที่เธอพบเจอระหว่างไปเรียนที่ออสเตรเลีย โทนิวเล่าว่าเขาและภรรยาแต่งงานกันมา 3 ปีแล้ว และก่อนที่เธอจะไปเรียนต่อ ทั้งคู่เคยดอกคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์แบบเปิด ซึ่งเป็นการคุยอย่างจริงจังและซื่อตรงกัน ดังนั้นการที่ภรรยามีแฟนใหม่ จึงไม่เป็นปัญหาสำหรับเขา โทนิวต้อนรับแฟนของภรรยาอย่างดี ถึงขั้นซื้อของขวัญวันเกิดให้แฟนหนุ่มคนนั้นด้วย โดยเขาเลือกซื้อคูปองสตาร์บัคเพราะไม่รู้ว่าแฟนหนุ่มชอบอะไร และไม่อยากให้ของที่ฟุ่มเฟือยเกินไป พวกเขา3คนอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นเวลา1สัปดาห์ โดยโทนิวและภรรยานอนในห้องนอน ส่วนแฟนหนุ่มนอนบนโซฟา ทุกคนช่วยกันทำอาหารและทำงานบ้านร่วมกัน และเมื่อภรรยามีเรื่องขัดแย้งกับแฟนหนุ่ม โทนิวก็เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย ความคิดเห็นของชาวเน็ตมีทั้งด้านบวกและลบ บางคนชื่นชมในการท้าทายบรรทัดฐานทางสังคม และการเคารพข้อตกลงของพวกเขา ขณะที่บางคนไม่เห็นด้วย และมองว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสม โทนิวตอบกลับชาวเน็ตว่า เขาทราบมาตลอดว่าภรรยาเป็นคนแบบนี้ และเธอมักจะมีแฟนตลอดช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตคู่กับเขา ซึ่งเธอไม่เคยปิดบัง ดังนั้นเขาจึงไม่มีปัญหากับเรื่องนี้ ตราบใดที่ภรรยามีความสุข เขาก็จะมีความสุข สุดท้ายโทนิวขอบคุณแฟนใหม่ของภรรยาที่คอยดูแล และสนับสนุนเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบากตอนอยู่ต่างประเทศ นี่เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งและให้แง่คิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์และความรักในแบบที่หลากหลายมากขึ้น แล้วคุณล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับ